สวัสดีวันจันทร์ครับ
เต๋อฉันทวิชช์หยอดคำหวานใหม่ดาวิกา เหนือกว่าคำว่าแฟนคือพิเศษที่สุดที่เป็นทุกอย่างของชีวิต ขันเงินไทเทเนียมแจงสถานะดาเอ็นโดรฟินแค่พี่น้อง ไม่มีวันพัฒนาเป็นแฟนแน่นอน ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์ที่สดใสกันด้วยนะคะอ่ะต้อนรับเข้าสู่
ครับผม
Pop News Daily อยู่กับ Aim Satida และก็อู๋ธีรยุทธค่ะ
อืม ฮะ อันดับแรกครับ เราต้องเฉลิมฉลอง
ถูกต้อง
นะครับ ให้กับ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ นะฮะ คุณอแมนด้านั่นเองนะครับ
ถูกต้องก็เป็นไปตามที่เราคิดที่เราคาดเอาไว้
ก็ ตามคาด
อืม
คือเมื่อกี้นั่งคุยกับพี่ตีกูรูนางงาม เขาบอกว่าเนี่ยเขาเก่งเอาไว้
ค่ะ
ห้า คน top ห้า เนี่ย เป๊ะๆเลย
เนี่ย moment เนี้ยพี่ติเออพี่อู๋จะพี่ติ
ครับผม
เมาเยอะกันไปหน่อย
เออ
เราตื่นเต้นมากทางบ้านดูแล้วแบบเนี่ย
อืม เอาจริงๆเป็นปีที่พี่สนใจนางงามมากๆ แล้วก็ปีนี้เนี่ยบอกเลยพี่เสียดายแพรวนิชมาก
ใช่
แต่ไม่เป็นไรพี่เชื่อว่าน้องเขาทำเต็มที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ เรียกว่าอวยกันสุดฤทธิ์จริงๆนะฮะอ่ะยังไงก็แล้วแต่ยินดีกับอแมนดา
อืม
ชาลิสา ออบดัมด้วยนะฮะ เธอคนนี้คว้ามงนี้ไปนะครับ
ค่ะ
โดยอีกสี่สาวงามเจ้าของตำแหน่งยังมีวีนาปวีนาซิงห์นะครับ ซึ่งได้รองอันดับที่หนึ่ง พรฟ้าปุณิกา รองอันดับที่สองครับ แพรวแพรวนิชรองอันดับสาม แล้วก็ซินดี้อเล็กซานดราแฮงกีรองอันดับที่สี่ นั่นเองบอกเลยว่าเป๊ะจริงๆนะฮะ ก็สำหรับวันนี้พวกคุณจะได้เจอพวกเธอแบบสดๆนะครับ ในรายการบางกอกจะบอกให้หลังจบรายการ Pop News Daily ของเราห้ามพลาดจริง
เดี๋ยวพวกเราทั้งสองคนเนาะจะวิ่งไปดูด้วยเพราะว่าก็ตื่นเต้นเหมือนกันจะได้เจอกับทั้งห้าสาวงามเลยค่ะ
ๆฮะ ใช่ อืม สวยสง่างามจริงๆนะฮะ
อื ม
คือตอนนี้หลายคนกดดันอแมนด้าแล้วนะ บอกมงสามต้องมาแล้วนะลูก
ใช่ มงสามต้องมาหลังจากที่รอมา สามสิบสอง ปีด้วยกัน
ใช่ แต่ว่าวันที่ประกวดเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห เขาบอกว่าบรรยากาศที่สีลมนี่คือ
เงียบเหงาเหมือนกันนะ
ล้างเลยนะฮะ อ่ะ หลายคนก็เกาะจอรอดูกันนะ
ถูกต้องค่ะไปต่อที่คู่รักคู่นี้ดีกว่านะคะเขาหวานกันแบบต่อเนื่อง เพราะว่า
ครับ
ไม่ใช่ใช้คำว่าแฟนอย่างเดียว
อืม
ใช้คำว่าคนที่พิเศษที่สุดสำคัญที่สุด จะเป็นคู่ไหนไปไม่ได้เลยนะคะ
โอ้โห ฮะ
คุณเต๋อฉันทวิทย์แล้วก็คุณใหม่ดาวิกานั่นเองค่ะ
ลุงกับลิงของเรา
ใช่ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นวันเกิดของฝ่ายชายทีนี้ฝ่ายหญิงค่ะเขาก็หอบดอกไม้
อืม
รวมถึงเค้กนะคะ ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วยทำเอาหนุ่มเต๋อเนี่ยเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าเค้กอีก เพราะว่าเราก็แอบถามไงว่าตกลงของขวัญที่ใหม่ให้เนี่ย
ฮะ
คืออะไร พี่เต๋อเขาบอกว่าเขาไม่บอกละกันเพียงแต่ขอพูดแค่เป็นของใช้ที่พกไปไหนอยู่ด้วยตลอดเวลานะคะ
เอาไม่บอก เนี่ยเหรอกล่องเมื่อกี้เหรอ
ไม่ใช่ อันนี้เป็นอีกงานหนึ่ง อันนี้เป็นงานที่
อ๋อพี่ก็นึกว่าคนอะไรจะพก ของในกล่องใหญ่ขนาดอ๋อ
อันนี้เป็นงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะคะซึ่งเป็นของที่หายากแล้วก็ตนเองเนี่ยอยากได้มากๆแต่สาวใหม่ก็หาเวลาที่จะไปหามาให้จนได้ทำเอาเป็นปลื้มสุดๆเลยเนี่ยพูดอย่างเงี้ยเราอยากรู้เนี่ยในภาพคือเป็นเค้กที่คุณใหม่เนี่ยเอามาให้คุณเต๋อในวันเกิดนั่นเองนะคะนอกจากนี้นะคะหนุ่มเต๋อยังออกอาการม้วนเขินม้วนเลยแล้วก็ยกให้สาวใหม่คือคนพิเศษที่สุดและเป็นทุกอย่างของชีวิตค่ะ
ครับผม ฮะ ครับ ฮะ อือหือ
เป็นเป็นสิ่งที่ผมชอบมากครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมจะอยู่ติดตัวผมไปเกือบตลอด เป็นของที่ผมใช้อยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เขาก็แบบเหมือนแบบไปไปหาสิ่งที่ผมชอบมา แล้วก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างหายากอะไรเงี้ยฮะผมดีใจนะ หมายถึงว่าเขาแบบ เหมือนเขาเขาแบบ เขาถ่ายละครสองเรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเขาก็จะแบบเวลาว่างน้อยมาก แล้วในเวลาว่างที่น้อยอยู่แล้วของเขาเนี่ยเขาก็ยังแบบเหมือนแบบ หาเวลาที่จะแบบเหมือนแบบเติมเต็มแบบสิ่งต่างๆให้กับผมเยอะอะไรมากมากเลยอะไรเงี้ยทำให้ผมแบบเออ มีความสุขนะครับแล้วก็แบบเหมือนแบบหายเหนื่อยไปเยอะมากอะไรเงี้ยคือเขาก็เป็นคนพิเศษที่สุดในชีวิตผมตอนนี้นะครับครับอืมครับเป็นเป็นทุกอย่างครับเป็นทุกอย่างในชีวิตผมเลยครับ คือผมก็เขินๆในการที่จะจะเหมือนแบบผมก็ไม่ค่อยอยากพูดออกมาว่าแบบเฮ้ยคนนี้อย่างเงี้ยฮะนึกออกป่ะคนเนี้ย อ่าอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าก็ ก็ คือเขาคือเป็นคนที่พิเศษที่สุดในชีวิตผมอะครับ
คนเนี้ยคนเนี้ย
ฮะ
รู้เลยนะว่าเป็นอะไร
อืมอืมแต่ว่าดาราเนี่ยเขาจะมีคำนิยาม
อืม ค่ะ
คือเขาจะไม่เรียกแฟนสังเกตไหมเดี๋ยวจะเป็นทุกอย่างในชีวิตเดี๋ยวจะเป็นคนพิเศษเดี๋ยวจะเป็นคนนู้นคนนี้แต่จะเลี่ยงคำว่าแฟน
อืมทำไมคะพี่อู๋
เออ ไม่รู้พี่มองว่าเวลาถ้าสมมุติว่าเปิดตัวโป้งเนี่ยว่าเป็นแฟนแล้วเวลาปิดตัวเนี่ยมันอาจจะมีผลตามมาเขาก็เลยหลีกเลี่ยง
ถูกต้องอ่ะคนอาจจะเป็นคนคุยคนคุยคนเดียวอะไรอย่างนี้ไปก่อนค่ะ
นะ อืม ครับผมใช่เป็นความสุขของฉันอะไรแบบนี้อ่ะ
ใช่
มากันที่พี่ขันเงินของเรากันบ้างนะครับพี่ขันเงินเองก็เขาก็ไปแสดงความยินดีกับพี่ริต้าเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เขาก็เคยคบกันมาเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับล่าสุดนี้พี่ริต้าของเราก็ตั้งครรภ์เรียบร้อยแล้วกับคุณกรณ์ณรงค์เดชนั่นเองนะครับอดีตหวานใจก็แน่นอนนะฮะไปร่วมยินดีด้วยนะครับ
คู่นี้ยังไง ค่ะ อืม อืม
ส่วนตัวเองนี่งานนี้เขาบอกว่าโสดสนิทเลยสำหรับพี่ขันเงินนะฮะถึงแม้ว่า
ใช่เปล่า
เออคือก่อนหน้านี้มีหลายคนจับตามองว่าพี่ขันเนี่ยเขาคบกับพี่ดาเอนโดฟินหรือเปล่านะนี่ไงมันมีรูปออกมานะครับพี่ขันบอกว่ายืนยันนะฮะว่าไม่จริงทั้งตนเองแล้วก็พี่ดาเนี่ยก็คือเป็นพี่น้องที่สนิทกันมากเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีทางพัฒนาไปเป็นแฟนได้อย่างแน่นอนครับ
นี่ ค่ะ
น้องสาวแบบว่าทำงานกันมาก็คือ ตอนนี้ดาเขาอยากทำอะไรใหม่ ๆ เขาก็เลยมาหาเราบอกว่าอยากทำเพลงที่แบบ แตกต่างจากสิ่งที่เขาเคยทำมา เราก็บอกได้เลยไม่มีปัญหาถ้าของแปลกเนี่ยเดี๋ยวจัดการให้ <laughs> ก็ขำครับขำเพราะว่ามันมันเหมือนวันนั้นเราก็ตื่นเต้นแล้วเราทำเพลงแล้วแบบมาวันแรกก็ได้ สามสี่ เพลงเลย มาสนุกอะไรเงี้ยก็เลยถ่ายรูปเล่นๆกันกำลังขำสนุกสนานอะไรเงี้ยโพสต์ไปก็มันเป็นข่าวก็ขำพวกเราก็ขำก็ไม่มีอะไรซีเรียสก็ยี่ส่งไปยินดีครับเหมือนเดิมฮะก็มีแต่ความรู้สึกดีๆให้เสมอผมก็ไม่อยากจะไป อะไรมากเกินไปเราก็อยู่ของเราดีกว่า มีอะไรเราก็ยินดีด้วย happy ด้วยอะไรเงี้ย
เนี่ยพี่ขันก็บอก
ก็มีอาการเมื่อกี้หูแดงๆไหมเห็นนะ
ฮะเขินๆหน่อย
เขินๆหรือเปล่าไม่รู้
เหรอแต่พี่ขันเขาบอกเลยเขายังไม่มีภาพงานแต่งงานกับใครทั้งนั้นนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันว่าสุดท้ายนี้ตัวจริงของพี่ขันเนี่ยเป็นใคร
<laughs> ค่ะ ถูกต้องนะคะไปที่ข่าวสุดท้ายของเราวันนี้ดีกว่านะคะสาวคนนี้เลยใบเฟิร์นพิมชนกนั่นเองค่ะก่อนหน้านี้ก็
ครับ ของเราเนี่ยเปิดหูดูไหมเราเนี่ยหูแดงระหว่างอ่านข่าวใบเฟิร์นหรือเปล่า
ทำไม
ฮะ
เอาไปต่อก่อนนะคะก็ก่อนหน้านี้เป็นวันเกิดของนางเอกสาวคนนี้นั่นเองนะคะใบเฟิร์นพิมชนกเล่นเอาน้ำตาแตกค่ะเพราะว่าครอบครัวเนี่ยยกกันไปเซอร์ไพรส์ถึงกองละครเลยนอกจากนี้อีกหนึ่งเรื่องเลยที่ต้องอัปเดตกันคืออย่างนี้เธอถูกโรคจิตค่ะโพสต์นะคะคอมเมนต์คุกคามทางเพศใน Twitter ซึ่งเป็นคอมเมนต์เป็น account เนี้ยอยากไปให้ช่วย
โอ้โห
report กันหน่อย
ครับ
อืมเขาก็
นี่ส่วนตัวใช่ไหม
ไม่มันน่าเกลียดจริงๆสำหรับผู้หญิงทั่วไปเลยรวมถึงพี่สาวของเอ็มก็โดน
อ่าเออแต่จริงๆ เนาะไม่ควร ครับ
เบนซ์ปุณยพรก็โดนเช่นเดียวกันนะคะแต่งานนี้เฟิร์นบอกว่าไม่ขอดำเนินคดีแล้วกันนะคะเพราะคนทำน่าจะป่วยทางจิตอีกทั้งบอกว่าก่อนหน้านี้เคยโดนแรงกว่านี้มาแล้วแต่ก็ไม่กังวลนะคะเพราะว่ามีผู้จัดการแล้วก็แฟนคลับคอยดูแลอยู่ตลอดค่ะ
อืม ครับ
ก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ใช่ครั้งแรกเนาะที่หนูเคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยเคยคิดว่าจะจะจัดการแต่ว่ามันก็ ก็จะมีมาเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่ในทวิตเตอร์ด้วยนะคะ มีทั้งใน Direct ไอ จี เฟิร์นแล้วก็ข้อความ รูปภาพทุกอย่าง โหดมากค่ะ คือเฟิร์นโชคดีที่แฟนคลับเฟิร์นส่วนใหญ่เลยนะคะ น่ารักมาก แล้วก็จะช่วยเฟิร์นดูช่วยเฟิร์นกันให้เฟิร์นมาตลอด แล้วเฟิร์นไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่แบบรุนแรงถึงตัวอะไรอย่างเงี้ยเลย ไม่เลยค่ะเฟิร์นเข้าใจว่ามันคงเป็นภาวะของแต่ละคนที่มันแบบ ถ้าเลือกได้เขาอาจจะไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นเหมือนกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฟิร์นบอกพี่มาเลยใครทำเดี๋ยวจะไปจัดการให้เลย
เบาได้เบานะลูกนะอืมแต่จริงๆ
<laughs> ใครก็ต้องดูแลนะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยมันเยอะมากเลยนะทั้งในโลก
ใช่ค่ะ
Facebook Twitter Instagram account หลุมเต็มไปหมดเลยอ่ะ
คืออย่างที่เฟิร์นบอกเข้าใจแหละว่าถ้าเกิดยังอยู่แค่ในโซเชียลมีเดียโอเคแต่ถ้าวันหนึ่งเจอมาที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องดำเนินคดีค่ะ
เออ เออ ครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้กฎหมายที่พี่บุ๋มผลักดันอยู่
อืม ถูก
stalker สำคัญมากก็ขอให้มันเป็นรูปเป็นร่างโดยไวก็แล้วกันนะครับอ่ะสุดท้ายนี้ฝากด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะบางกอกจะบอกให้นะครับคุณจะได้พบกับห้าสาวงามนะครับ
ค่ะ
Top ไฟว์ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ
Miss Universe Thailand นั่นเอง
นั่นเองนะครับส่วนวันนี้เอ็มอูขอตัวไปเซ็ตผมเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกับสาวงามต่อนะ
ไปดูนางงาม <laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ